ครับ สวัสดีครับ มาพบกับเอกอีสานพระเครื่องอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ พระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จเนื้อผงยานะครับ เนื้อผงยาของหลวงปู่นะครับ ครับ ทุกท่านอาจจะไม่เคยรู้ ทุกท่านอาจจะไม่เคยเห็นกันได้ครับว่า พระสมเด็จองค์นี้นะครับ เป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ ครับ มาดูกันเลยนะครับ ครับ ดูลักษณะนะครับ ดูลักษณะนะครับ ลักษณะขอบกระจกนะครับ เขาเรียกว่าขอบ เขาเรียกว่าขอบกระจกนะครับ เนี่ยครับ ไม่ใช่สมเด็จวัดระฆัง ไม่ใช่สมเด็จทางภาคกลางนะครับ แต่ทางนี้จะเป็นพระสมเด็จทางภาคอีสานเรานะครับ ทางภาคอีสานเรานะครับ ครับมาดูนะครับ ตำหนิที่สำคัญก็ของหลวงปู่ก็จะมีเส้นนี้นะครับ คมๆนะครับ วิ่งตัด ดูง่ายๆนะครับ แล้วตัวดูสมเด็จท่านนะครับ ดูฐานนะครับ ฐานด้านเห็นนะครับ อันนี้ก็จะไม่เล่นกันหรอกไม่เล่น พระสมเด็จองค์นี้จะไม่ค่อยเล่นหากันทางพุทธพาณิชย์นะครับ แต่ถ้าเป็นพระพุทธคุณนะครับ พุทธคุณน่าจะดีนะ พุทธคุณจะดีที่สุดนะครับ ครับผมเชื่อว่านะครับ พระผงยานี่จะเป็นแบบว่าใครมีเก็บไว้บูชานะครับ จะไม่มีใครเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ เห็นไหมซุ้มครับ จะเป็นลักษณะที่ซุ้มตรงนี้ก็จะออกคล้ายๆจะตีชิ่งมาทางขอบทางนี้นะครับ แล้วก็หักมาทางนี้นะครับ จะเป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับ แล้วก็นี่สำคัญนะครับ ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ตรงบล็อกที่เป็นขอบนะครับ องค์จะสะบัดขึ้นนะครับ แล้วก็ปัดลงอย่างนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ง่ายๆของหลวงปู่นะครับ ทำง่ายๆนะครับ แต่มีมิตินะครับ ทำง่ายๆแต่มีมิตินะครับ แต่ผมก็ถือว่าสวยนะครับ ทุกท่านก็ว่าเป็นพระสมเด็จแบบไม่มีใครเป็นทางพุทธพาณิชย์ไม่เป็นใครค้าแบบว่าเขาเรียกว่าเนี่ยเอาไปที่หาตามตลาดนะครับ จะไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นผ้าแจกของหลวงปู่ท่านนะครับ เป็นผ้าแจกนะครับ จากวัดเลยนะครับ จะเป็นเนื้อมวลสารนะครับ เนื้อผงยาตำนะครับ ใส่ทุกอย่างนะครับ มวลสารแน่นเอียดนะครับ พุทธคุณไม่ต้องห่วงนะครับ สูงแน่นอนครับ แต่ก็หลวงปู่ท่านก็เป็นหลวงปู่นะครับ หลวงปู่โกวิทนะครับ เป็นคนสร้างนะครับ หลวงปู่โกวิทนะครับ หลวงปู่โกวิทนะครับ หลวงปู่โกวิท หลวงปู่โกวิทนะครับ ครับมาดูด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ แต่ผมดูนะครับดูมิติขององค์ท่านนะครับ ดูดิครับ สวยนะครับ เส้นจะคมนะครับ ดูแขนนะครับ เป็นคมนะครับ ถ้าดูอย่างนี้เป็นจางๆนะครับ แปลกนะครับพระองค์นี้นะครับ จะไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าดูด้านข้างอย่างนี้นะครับ คมนะครับ ดูดิครับ โด่งคมนะครับ แต่ผมว่า พระองค์นี้นะครับ เอกลักษณ์ของท่านนะครับ เอกลักษณ์ของสมเด็จองค์นี้นะครับ ดีมากนะครับ ดูลักษณะนะครับ ศิลปะนะครับ ศิลปะนะครับ ของหลวงปู่โกวิทนะครับ ทุกท่านก็ว่าอ้าวหลวงปู่โกวิททางไหนนะครับ ก็ทางจังหวัดเลยนะครับ หลวงปู่โกวิททางเลยนะครับ ทางเลยนะครับ เนี่ยดูดิอกนะครับ ดูมิติของอกนะครับ ตั้งนูนเป็นสันเลยนะครับ ตั้งนูนเลยนะครับดูดิ สวยมากนะครับ แล้วก็เนื้อของท่านนะครับ จะทำบางนะครับ ไม่ทำหนานะครับ บางก็จะหักนะ แต่ผมก็คิดว่านะครับ ทำไมท่านถึงทำแบบ ให้เข้าทรงดีมากนะครับ แล้วก็เนื้อบางเลยนะครับ แล้วพระก็ไม่ดูว่าจะหักนะครับ ไม่ดูว่าจะหักนะครับ ครับมาดูด้านหลังนะครับ ครับด้านหลังก็จะเป็นตัวอุนะครับ ยันอุนะครับ ยันอุมาอย่างนี้นะครับ ข้างบนก็จะเขียนว่าหลวงปู่โกวิทนะครับ หลวงโกวิทนะครับ จะเขียนว่าหลวงโกวิทนะครับ แต่ว่าปู่ไม่มีไม่ค่อยเห็นนะครับ จะเขียนว่าหลวงโกวิทนะครับ ปู่ไม่เขียนนะครับ หลวงโกวิทนะครับ ข้างล่างก็จะเขียนว่า ครบ5รอบนะครับ แสดงว่ารุ่นนี้ต้องเป็นรุ่นแรกของหลวงปู่แน่นอนนะครับ เป็นรุ่นแรกของหลวงปู่แน่นอนนะครับ จัดสร้างนะครับ แล้วก็เนื้อบางนะครับ มวลสารแน่นเอียดนะครับ ถ้าใจจริงๆ ถ้ามีกล้องโอ้โหเหมือนกล้อง 1000X กล้องอะไรนะครับ จะ ถ้าลงกล้องให้ทุกท่านได้ดูมวลสารนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ มวลสารแน่นเอียดมากเลยนะครับ ท่านทำบางมากนะครับทำบางมากนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็ทำมวลสารนี่พระที่อาจทุกท่านจะไม่เคยรู้ทุกท่านจะไม่เคยเห็นก็ได้นะครับพระรุ่นนี้นะครับ แต่ว่าถ้าจะเห็นก็ทางภาคอีสานนะครับ จังหวัดเลยนะครับ จะมีแจกนะครับ จะเป็นพระวัดตามบ้านเรานี่แหละ พระวัดบ้านนะครับ จะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าท่านทำ มวลสารที่ มวลสารแล้วก็ มวลสารลงตัวแล้วก็พิมพ์นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของท่านได้ดีมากนะครับ เป็นมิติที่ โหลอกเลียนแบบน่าจะยากนะครับ ดูดิครับ ข้างบนก็จะมีเส้นนะครับผมเห็นไหมครับข้างบนศีรษะนะครับจะมีเส้นบังคับพิมพ์อีกนะครับดูดิครับวิ่งตัดนะครับเห็นไหมครับ อยู่บนใกล้ๆบนซุ้มนะครับบนซุ้ม ครอบแก้วนะครับเดี๋ยวจะพลิกนะเห็นไหมครับ ใกล้ๆมือผมนะครับใกล้ๆมือนิ้วชี้นะครับ ทำเป็นมิตินะครับดูดิครับ มันเป็นมิติมากนะครับ ตรงข้างบนนี้นะครับ ใกล้ๆซุ้มนะครับ เห็นไหมครับ ใกล้ๆมือผมนะครับ จะเป็นเส้นตัดเหมือนตัวนี้นะครับ เส้นตัดมานี้นะ คมๆนะครับ แปลกนะครับ แปลกมากนะครับ พระองค์นี้มีมิติแล้วก็ เหมือนเข้มขลังมากนะครับ องค์นี้นะครับ ผมก็เลยได้มานะครับ บูชามานะครับ แต่ก็ไม่ได้ดังนะครับ ไม่ได้ดังอะไรนะครับ เป็นพระ บ้านๆนะครับ เป็นพระป่านะครับ สายป่านะครับ ครับ ก็ ดูซุ้มนะครับ แต่ว่าผมคิดว่านะครับ จะไม่มีเกนะ ไม่มีเกนะ เพราะว่าท่านไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นพระที่เป็นสายป่าที่ทำ ที่เข้มขลังนะครับ ดูว่าเข้มขลังก็ว่าได้นะครับ ดูนะครับ เอกลักษณ์ก็ผมว่าตรงซุ้มตรงนี้นะ ตั้งใจทำให้สะบัดแน่นอนเลยครับ แบบสโลปลงมาอย่างนี้แล้วก็สะบัดขึ้นแหลมๆนะครับ ก็ตัดลงมานะครับ ผมชอบตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงซุ้มนะครับ ก็จะมาเนี่ยครับ โค้งมาอย่างนี้นะครับ แปลกมากเลยนะครับ ดูดิครับ แล้วก็ซุ้มไม่ตรงมานะครับ ยังมีหยักแล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ สุดยอดนะครับ ทำเป็นแบบ มิตินะครับ ให้เป็นมิตินะครับ ผมก็งงนะครับ พระหลวงปู่ท่านทำเป็นมิติดีมากเลยนะครับ ดูดิครับ ผมคิดว่านะครับ ถ้าท่านดังมานะครับ คนเก๊ก็จะเก๊ไม่เหมือนแน่นอนนะครับ ครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe นะครับ หรือกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญจากผม ผมจะหาพระดีๆ พระดังๆนะครับ พระที่ทุกท่านอาจจะไม่เคยรู้นะครับ อาจทุกท่านจะไม่เคยเห็นนะครับ ผมจะหามาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วกดติดตามด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ